สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะนำเสนอสูตร Hi7 ระยะสั้นนะครับฉบับแก้ไข ซึ่งคลิปนี้เป็นคลิปที่ 6 แล้ว ถ้าเพื่อนคนไหนนะครับยังไม่เคยดูสูตรนี้ ก็ให้ย้อนกลับไปดูในคลิปเก่าๆได้นะครับ ตรงคำอธิบายหรือตรงช่องแสดงความคิดเห็น ซึ่งจะมีการอธิบายวิธีคิดคำนวณไว้นะครับ โดยสูตรนี้มีสถิติถูกทั้งหมด 15 งวด โดยจากสถิติของสูตรนี้นะครับ เราจะพบว่าเมื่อนำหลัก10ล่างนะครับ มาบวกกับหลักหน่วยล่างนะครับ ก็จะได้เลขเด่น 4 ตัวนะครับ มา 1-2 ตัวนะครับ และเลขที่ได้นะครับ จะเข้าที่หลักหน่วยล่างนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่างวดนี้จะได้เลขเด่นอะไรกันนะครับ จากสถิตินะครับ ให้เพื่อนๆดูที่ช่อง 4 ช่องนี้นะครับบวก1บวก4บวก6บวก7นะครับ นี่ก็ช่องเลขเด่นนะครับ ส่วนเลขที่มีขีดสีแดงนะครับ คือเลขที่มันถูกนะครับลองดูนะครับนี่ครับเข้าหลักหน่วยนะครับ2เข้าหน่วยนะครับดูที่หลักหน่วยไว้นะครับนี่ครับ7เข้าหน่วยเข้าหน่วยนะครับ เดี๋ยวเราไล่สถิติกันเลยนะครับ นะครับ ดูนะครับเพื่อนไล่เลยนะครับ มันจะเข้าหลักหน่วยนะครับ นะครับ เข้าหลักหน่วยไปเรื่อยนะครับ เดินดีนะครับจนมาถึงงวดที่ 98 นี่นะครับนี่ครับงวดนี้นะครับ98นะครับ เลขเด่นคือ 7023 นะครับ ไม่เข้าเลยนะครับ แต่งวดที่แล้วนะครับ ให้เลขเด่นคือ 8134 นะครับนี่ครับไปเข้า 8 หลัก 10 นะครับ ส่วนงวดนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับ ว่าเลขมันจะได้เลขอะไรกันนะครับ นี่ครับ งวดปัจจุบันนะครับ คืองวดวันที่ 16 เดือน 11 ปี 59 นะครับ หลัก 10 ล่างนะครับ คือ 8 นะครับนี่ครับ หลักหน่วยล่างคือ 6 นะครับ8บวก6ได้ 14 นะครับ เอาแต่หลักหน่วยมานะครับ คือ 4 นะครับ เอา4บวก1ได้ 5 นะครับ เอา4บวก4ได้ 8 นะครับ เอา4บวก6ได้ 0 นะครับ เอา4บวก7ได้ 1 นะครับ วันนี้ก็จะได้เด่นคือ 5801 นะครับ สำหรับเพื่อนคนไหนนะครับ ที่ไม่ชอบสูตรนี้แนวทางนี้นะครับ ก็ขอให้ผ่านนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ที่ติดตามและก็อย่าลืมเป็นกำลังใจนะครับ กด Subscribe หรือว่ากดไลค์กดแชร์หรือเข้าไปร่วมติดตามทางช่องทาง Facebook นะครับ ได้ตามที่อยู่ URL ด้านล่างนี้นะครับ ตรงคำอธิบาย และเรามาพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไป สุดท้ายนี้ผมก็หวังว่าสูตร Hi7 ระยะสั้นนี้นะครับ จะเป็นแนวทางกับเพื่อนๆทุกท่านได้นะครับ และขอให้เพื่อนๆทุกท่านนะครับ ที่รับชมคลิปนี้จงโชคดีนะครับ สวัสดีครับ